สวัสดีครับพวกเราทีม Star Jam นะครับผม วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ เราจะไปแข่งบาสการกุศลกันครับ
ครับผมที่
ครับผม
จังหวัดขอนแก่นครับ
นี่
สนาม basketball เนี่ยอยู่ในโรงยิมของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ถูกต้องนะครับ
เราจะไปแข่งกับทีมอะไรครับ
อ่า
ออสตาอีสาน
นี่ ในเมื่อเราไปแข่งที่ขอนแก่นแล้วพี่เอ็มว่าวโชว์หน่อย
คนเหนือคน
ก็อ๋อ
เป็นคนเหนือเป็นคนเหนือ
ก็อยากซิเซินชวนพ่อแม่พี่น้องนะฮะ
เอา
ได้อยู่ชาวอีสานดูแลเล่นบาสกันนะฮะ
ครับผมแล้วก็นอกจากแข่งบาสเรามี
มินิคอนเสิร์ตด้วย
ต้องนะครับ
หลังจากแข่งบาสเสร็จช่วงเย็น
อ่า
ใครที่ซื้อบัตรมาดูบาสก็ได้ดูคอนเสิร์ตด้วย
อืม
ก็เดี๋ยว
แต่ว่าดูบาสนี่บัตรค่าบัตรเท่าไหร่พี่
ประมาณแสนสองครับผม
แสนสอง
เดี๋ยวเอ็น
แรงไปครับ
บีเอแถวหน้า
นี่ดูเอ็น บี เอ
เอาจริงๆแล้ว บาสเนี่ยเราก็เรียกว่าไปเล่นกันเรียกว่าประชับมิตรกันครับผม
ได้ครับเพื่อความสนุกสนาน
มีใครบ้างมีใครบ้างในทีม
อ่ะหลักๆก็มีพี่เอ็ม
อ่า
พี่อาร์พี่อาร์
อ่า
ครับผม
ครับ
มีเยต่อ
สองสองจองฮีครับผม
ครับผม
สองจองฮีด้วย
มีเจไผ่
พี่ไผ่
แล้วมี
ครับ
อาเมนด้วย
อาเมเดอะสตาร์นะฮะตั้ม
ตั้มเดอะสตาร์
เดอะสตาร์วีเจคิว
อ่า
ได้วีเจคิวด้วย
ใหญ่โหด
เต๋า
เต๋าเจตพงษ์แน่นอนครับเอ็ม
เจพงศ์นะฮะก็เรียกว่าเต็มที่แน่นอนในการเล่นนะครับแล้วก็คอนเสิร์ตก็เต็มที่เหมือนกัน
คอนเสิร์ตมันแน่
ใครใครร้องเพลงได้เราจับขึ้น
ได้
ๆอ่ะ
เวทีหมด
อ่ะเช่นเช่นพี่อัดครับ
เดี๋ยวมีมีไปร้องเพลงใหม่ให้ฟัง
อ่าพี่อัด มีเพลงใหม่มีเพลงใหม่ไปไปร้องโชว์มี
ส่วนผมก็มีเดี๋ยวผมร้องเพลงเก่าให้ฟัง
เพลงเก่าเราอมตะอยู่แล้ว
ใช่เดี๋ยวส่วนผมไปร้องไห้ให้ดู
โอ้ย
ยืนอยู่ข้างเวที
อ่ะ ยังไงเชิญชวนนะฮะหรือว่าใครที่อยากจะทราบรายละเอียดติดตามได้ในเพจของเราได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช starjam basketball team นะครับ
อ่าโอเค
ครับผม
ติดตามได้นะฮะ
อยากจะให้อาเมนฝากถึงแฟนคลับต่างชาตินิดนึงเป็นภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่งเชิญฮะ
มายืนสูดหายใจอยู่ข้างๆมา
ครับผม
อะไรนะ
เป็นภาษาอังกฤษนิดนึงฮะแฟนคลับ
อ่า Ladies and gentlemen อ่าได้แค่นี้ครับผม
นี่
ครับ
อะไร
ไอ้บ้ามึงเป็นฝรั่งไม่ใช่เหรอ
ไม่
มึงพูดได้แค่นี้ต้องยกหน้าที่ให้พี่แล้วนะครับผม
อ๋อครับผมอ่ะเชิญครับ
แม่เก่งจริงๆยัง
อยากผมนะ Ladies and gentlemen, welcome to basketball and free strength
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
and
โอ้
เดี๋ยว
ย
ประโยคแรกอะฟังออก
สำเนียงอะไรอ่ะ
ผมพูดเร็ว
แล้ว อ๋อ
ผมพูดเร็วพี่พี่อาจจะไม่ทัน
เป็นสำเนียงอังกฤษ
พูดเร็วหรือพูดไม่รู้เรื่อง
ออกไปออกไปทางฝั่งเพื่อนบ้านมากกว่ายุโรป
ครับผมนะฮะ
ครับผมอาฝากติดตามไปด้วยละกันครับผม
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะรอดูว่า
อ่า
พี่เอ็มอีกทีหนึ่ง
จบยังไงทีมนี้
ก็วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับเจอกันได้นะครับที่สนาม basketball ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ครับ
งานแข่งเนี่ยจะเริ่มบ่ายสามแต่ว่าไปก่อนก็ได้นะครับไปเตรียมตัวไปอาจจะไปถ่ายรูปกับพวกเราก่อนอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วก็
อะไรอ่ะมาเจอกันกิจกรรม
จบจาก basketball ตอนเย็นนะฮะมีมินิคอนเสิร์ตรับรองว่ามันแน่นอนครับ
ครับผม
ไปเจอกันเยอะๆนะครับ